สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของ ชาวราศีธนู เรื่องราวในอดีตของชาวราศีธนู ไพ่ใบแรกที่ได้ ก็คือไพ่อัศวินได้ถ้วย ไพ่ใบที่สองก็คือไพ่ ดาบสิบ อัศวินได้ถ้วยเนี่ยหมายถึงว่าตัวของคุณเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็เป็นคนที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือบุคคลอื่น ไม่ว่าเขาจะมาขอความช่วยเหลืออนุเคราะห์ คุณก็สามารถที่จะ ให้ ความช่วยเหลือของเขาได้ดี งานต่างๆ คุณก็สามารถที่จะเป็นที่รักใคร่ ของเจ้านายของลูกค้า เพื่อนร่วมงานก็มักจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างเนี่ยที่เกิดความไม่เข้าใจกัน ดาบสิบมันก็คือเหมือน บางครั้งเนี่ย ของบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีการแตกสลายหรือการที่ไม่เข้าใจกัน มันก็เลยเป็นจุดจบของ มิตรภาพหรือว่า บางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคุณ คราวนี้เรามาดูไพ่ใบกลางก็คือ คุณได้ไพ่ดาบสอง นั่นหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยอาจจะ ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ที่มันเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าดาบสองเนี่ย มันหมายถึงเรื่องราวที่คุณเองไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวของคุณเอง บางครั้งเนี่ยปัญหาเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นจากบุคคลที่สามหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่า มัน เป็นการแก้ปัญหาซ้ำๆซากๆซึ่งแก้เท่าไหร่มันก็ไม่สามารถที่จะจบสิ้นได้ คุณเองก็พยายามที่จะหาทางออกในการที่จะแก้ปัญหา แต่ว่านั่นแหละมันก็ไม่ได้สิ่งที่ง่ายเลยสำหรับตัวคุณ คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มัน ไป จากคุณก็คือคุณได้ไพ่เดอะมูนก็คือคุณเองเนี่ย ไม่อยากจะได้ความหวาดกลัวในบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเกิดจากจิตใต้สำนึกของคุณ ภาพเหตุการณ์ที่มันซ้ำๆซากๆแล้วก็จุดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกอึดอัดกับคนบางคน หรือว่ากับสิ่งที่คุณเองรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวตนของคุณน่ะ แล้วคุณต้องอยู่กับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันน่าเบื่อมาก เราเองก็อยากจะให้ เหตุการณ์นั้นน่ะมันไปให้พ้นจาก ตัวของเราเอง คราวนี้เนี่ย สิ่งที่คุณอยากจะให้มันเกิดขึ้นเนี่ย คุณได้ไพ่กงล้อแห่งโชค คือคุณเนี่ย รู้สึกว่าอยากจะให้ตัวของคุณเองเนี่ยมันมีโชคอะไรดีๆเข้ามามั่ง คือเป้าหมายที่คุณคิดไว้เนี่ย คุณเองบางครั้งเนี่ย คุณก็รู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปถึงตรงนั้น แต่ว่าคุณเองก็เชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเนี่ย แล้วเราเนี่ยก็พยายามที่จะ บากบั่นไป มันก็น่าจะไปถึงเส้นชัยณจุดนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณ คราวนี้เนี่ยเรามาดู สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ พระสังฆราช แล้วก็ ไพ่ใบที่สองเนี่ย คุณได้ไพ่ The Emperor ไพ่พระราชา คือ พระสังฆราชเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณเนี่ย จะต้องอาจจะ มีความสงบนิ่งเพื่ออะไร เพื่อสยบกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยมันว้าวุ่น คุณเองเนี่ยอาจจะต้องแก้ปัญหาในเรื่องที่มันเองเนี่ยก็ยากที่จะตัดสินใจ เพราะว่า ความนิ่งเท่านั้นเนี่ยแล้วก็การไต่ตองเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ พลิกวิกฤตตรงนั้นเนี่ยให้มันดีขึ้น เพราะว่าไพ่ใบที่สองเนี่ย Emperor เนี่ยก็คือพระราชาที่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ ไม่ว่าเรื่องราวเนี่ยการร้องทุกข์หรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะมากมายสักเพียงใดเนี่ยคุณเองก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ คราวนี้เนี่ยเรามาดูไฮไลท์ของคุณ คุณได้ไพ่ดาบสอง คุณเองไม่สามารถที่จะหลบหลีกกับปัญหากับวิกฤตที่คุณต้องเผชิญ มันไม่สามารถที่จะหาทางออกได้ดั่งง่ายอะไรมากมายนัก มันอาจจะต้องแลกกับบางสิ่งที่มีการสูญเสียไป นั่นก็คือ ไพ่ พระสังฆราช นั่นก็คือคุณเองก็จะต้องสงบนิ่ง หรือใช้สมาธิในการไต่ตองว่าอันไหนเนี่ยมันไม่จำเป็นแล้วก็ค่อยๆตัดออกไป แล้วคุณเองก็จะได้ความสมหวังเหมือนคุณเป็นพระราชาที่ได้กับทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนมา แต่มันก็ต้องใช้กับสมาธิแล้วก็จุดที่คุณเองก็ต้อง มี สติในการตัดสินใจ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ